ครับสวัสดีครับ ในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลายครับ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง โดยบัญชาการทหารพัฒนา ผมร้อยโทสุพจน์ทวีวัน ต้องขอขอบคุณทางร้านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ
นักรบสีน้ำเงิน ความสุขของประชาชน คือความสุขของเรา